ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตกระผมพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พ่อแม่พี่น้องครับขณะนี้ชาวจังหวัดภูเก็ตเราได้ร่วมกันสวมหมวกกันน็อก 100% ทั้งคนขับและผู้นั่งซ้อนท้ายแล้วครับสำหรับท่านที่ยังไม่สวมหมวกนิรภัยท่านครับอย่าเอาชีวิตมาเป็นเดิมพันมาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ด้วยความห่วงใยจากพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เรียนพี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยครับ ด้วยตำรวจภูธรภาค 8 ทั้ง 7 จังหวัดได้ร่วมกันรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยในจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง นครศรีธรรมราช ชุมพร สุราษฎร์ธานี ที่ขับขี่และคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อย่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย 100% ด้วยความห่วงใยและสร้างความปลอดภัยกับทุกคนพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
8
กระผมไพฑูรย์ศิลปวิสุทธิ์ผู้จัดการอาวุโสบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด วันนี้ในฐานะของภาคีเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนนะครับ ก็ได้นำคณะกรรมการเข้ามาประเมิน เทศบาลตำบลวิชิตนะครับ ซึ่งได้มีการลงนาม MOU ไปแล้วตั้งแต่ปี 2557 ครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นการประเมินครั้งที่ 3
นายกเทศมนตรีตำบลวิชิตก็ขอชื่นชมคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่ให้การสนับสนุนใน กิจการของ ถนนที่ว่าคน อุบัติเหตุมากผมก็ขอ เชิญชวน ชุมชนหรือองค์กรต่างๆที่อยู่ในเขตตำบลวิชิตแม้กระทั่งภาคีโรงแรมต่างๆในเขตตำบลวิชิตให้มารณรงค์เกี่ยวกับอุบัติเหตุ สวมหมวกนิรภัยในครั้งนี้ด้วยครับ
เกียรติก้องวรรณบวรจากชมรมชาวตรังจังหวัดภูเก็ตครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดียินดีด้วยที่ได้มาประเมินเป็นคณะกรรมการวันนี้ มีการพัฒนา
อุดมพรการครับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีความชื่นชมยินดีกับเทศบาล ตำบลวิชิตนะครับในการ เอาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ มา <coughs> บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะเทศบาลวิชิตเนี่ยเป็น เทศบาลที่นำร่องเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการดำเนินการก็อยาก ที่เห็นมาการพัฒนาความก้าวหน้าโดยเฉพาะการให้ความสำคัญของผู้บริหารเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่จะขยายจากภายในองค์กร ออกไปสู่ชุมชน พื้นที่ต่างๆอันนี้ก็ขอชื่นชมยินดี และก็อยากให้ เทศบาลวิชิตเนี่ย สร้างเครือข่ายขยายเครือข่ายออกไปตามชุมชนต่างๆเพื่อเป็นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะดิฉันณัฐดาศรีรอดค่ะตัวแทนจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดภูเก็ตนะคะดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เทศบาลตำบลวิชิตเป็นองค์กรที่มาส่งเสริมด้านความปลอดภัยค่ะดิฉันอยากให้องค์กรนี้ Set Zero ค่ะ คือปลอดภัย ที่สุดแล้วก็เป็นองค์กรต้นแบบของในประเทศไทย
ครับผมว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ตครับ ก็ต้องขอชื่นชมกับเทศบาลตำบลวิชิตนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับมาตรการองค์กร โดยเฉพาะในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะครับเทศบาลวิชิตเนี่ยเข้าร่วมกับ ทางจังหวัดภูเก็ตและกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในเรื่องของการรณรงค์เทศกาลปีใหม่สงกรานต์มาทุกปี โดยในการเปิดรณรงค์เทศกาลต่างๆเนี่ยเทศบาลวิชิตจะเป็นต้นแบบเลยครับในการที่จะมีการเปิด การรณรงค์และก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลวิชิตร่วมกันในเรื่องของมาตรการ ความปลอดภัยตรงนี้ก็อยากจะฝากเทศบาลตำบลวิชิตเนี่ยนะครับได้ขยายผลไปยังพื้นที่ชุมชนนะครับให้ มามีส่วนร่วมในการที่นำมาตรการความปลอดภัยทางท้องถนนเนี่ยเข้าไปสู่ชุมชนนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งครับการที่จะ ส่งเสริมมาตรการตรงนี้เนี่ยให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและสำคัญ เพราะว่าเด็กและเยาวชนนี่คือผู้ใหญ่ในอนาคต เพราะฉะนั้นต้นกล้าทางปัญญาพวกนี้เนี่ยเราควรที่จะเสริมนอกจากการเรียนรู้ที่มีความเก่งแกร่งแล้วเนี่ยความมีวินัยและการใส่ใจต่อสังคมโดยรวม เป็นเรื่องที่ผมเห็นว่าเป็นความสำคัญครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทางบ้านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เทศบาลวิชิตนะครับ วันนี้เรามาประเมินในเรื่องของความปลอดภัยในท้องถิ่นของเทศบาลวิชิตนะครับ ครับก็ขอบคุณไปยัง ODFM ด้วยนะครับ ที่ได้สื่อไปยังพี่น้องชาวบ้านนะครับ ครับก็ ในส่วนนี้ขอฝากไปยัง พี่น้องชาวบ้านนะที่ฟังอยู่นะฮะฝากบอกลูกหลานด้วยนะฮะว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ย ท่าน ลูกหลานสวมหมวกกันน็อกแล้วยังนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ขยายไปยังฝากไปยังชุมชนนะครับ โรงเรียนนะครับตรงไหนที่ไม่ดำเนินการทีก็ฝากไว้ด้วยว่าเรื่องชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับผมนายวารินทร์ขาวทองครับจาก สมาคมชาวเมืองลุงจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้เราได้มาที่เทศบาลตำบลวิชิตนะครับ ก็มาประเมินนะครับในการดำเนินงานของท่าน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางผู้บริหารนะครับให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ เสียชีวิตก่อนเวลาควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหันมาดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในเรื่องสุขภาพทุกๆด้านนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีบุตรหลานในเรื่อง ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรต่างๆนะครับ บนท้องถนนนะครับ ท่านพยายามยึดกฎระเบียบของการจราจรนะครับ ส่วนนี้จะทำให้ท่านสู่ความดีนะครับ ปลอดภัย
ครับสวัสดีครับ ผมสมานควนก้าในนามของแฝงทางหลวงภูเก็ต ผมขอขอบคุณทางเทศบาล วิชิต ผมขอ ให้ลูกๆหลานๆทุกคน ร่วมมาลงใส่หมวกกันน็อก
ค่ะสวัสดีค่ะ รุ่งนภาพุทธแก้วค่ะ ผู้แทนสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามัน นะในฐานะคณะกรรมการประเมินมาตรฐานองค์กรด้านความปลอดภัยทางท้องถนนและการสวมใส่หมวกกันน็อกในวันนี้ที่เทศบาลตำบลวิชิตนะคะ ก็รู้สึกยินดีที่หน่วยงานเทศบาลตำบลวิชิตได้เห็น ถึงความสำคัญของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อยากจะขอ เพิ่มเติมเสริมนะคะ เรื่องการให้การศึกษานะคะ ซึ่งทราบว่าในเขตเทศบาลตำบลวิชิตจะมีโรงเรียนเฉพาะ ก่อนวัยอนุบาลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเท่าประสบการณ์ของตัวเองในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ก็เห็นว่าเด็ก ก่อนวัยอนุบาลก็มีความจำที่เป็นเลิศนะคะ อย่างเช่นค่านิยม 12 ประการหลานก็สามารถท่องได้ พ่อแม่ฟังแล้วชื่นใจมากเลยนะคะ อาจจะ ตั้งเป็นคำกรคำขวัญนะคะ อย่างเช่น หมวกเอ๋ยหมวกกันน็อกมิได้มีไว้เพื่อปลดล็อกใบสั่งอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะให้เด็กท่องทุกวันทุกวัน แล้วก็ผู้ปกครองทางบ้านก็ได้ผลไปด้วยนะคะ อยากให้ทุกครัวเรือนเห็นความสำคัญของความปลอดภัยการใช้หมวกกันน็อกและการขับขี่บนท้องถนน
ผมสุรินทร์อังโสธรไพบูลย์จากสโมสรโรตารี่พรหมเทพภูเก็ตมาประเมิน ขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน กับเทศบาลตำบลวิชิต
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกสิริพงษ์วงศ์สันเพชรนะครับตัวแทนจากสถานีตำรวจภูธรวิชิตนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมประเมินนะครับการ ประเมินมาตรการความปลอดภัยนะครับ การใช้รถและก็สวมหมวกนิรภัยนะครับในของซึ่งเป็น มาตรการองค์กรของเทศบาลตำบลวิชิตนะครับซึ่งมีมาตรการ ในการ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับของพนักงานนะครับในองค์กรนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ได้ มีโครงการนี้ขึ้นมาเข้ามาร่วมโครงการนะครับเพื่อจะได้ ช่วย ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุนะครับการสูญเสียของพนักงานภายในองค์กรนะครับ ตำรวจเองนะครับก็เป็นนโยบายนะครับของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับท่าน พลตำรวจโทนะครับเทสานะครับสิริวาโทนะครับซึ่งเป็น โครงการ หมวกกันน็อกนะครับ 100% นะครับทุกวันทุกวัยนะครับสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับซึ่งเกี่ยวกับ ความปลอดภัยนะครับมาตรการองค์กรต่างๆของตำรวจเองนะครับก็ได้ดำเนินการ ทุกจังหวัดนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเดชพลจาติกรัตน์ สมาคมสื่อมวลชนภูเก็ตนะครับวันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับทางเทศบาลตำบลวิชิตนะครับที่ วันนี้กลุ่มองค์กร ภาคีเครือข่ายนะครับที่เข้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ได้เข้ามาประเมินนะฮะหลังจากที่เราได้เซ็น MOU กันเรียบร้อยไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 57 58 ปีนี้ปี 59 ในการประเมินครั้งนี้ ก็แน่นอนครับเทศบาลวิชิตยังเป็นเทศบาลที่เหนียวแน่นครับ ทำได้ดีเสมอมาแล้วก็ มีผลตอบรับที่ดีขึ้นก็อยากจะฝากทางเทศบาลนะครับ ช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับชาวบ้าน นะครับที่อยู่ในละแวกตำบลวิชิต ร่วมกันรณรงค์นะครับสวมหมวกนิรภัย 100% ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการประเมินมาตรการองค์กรของเทศบาลตำบลวิชิตก็ได้จบลงด้วยดีและต้องขอขอบคุณ ผู้นำองค์กรนะครับนายกเทศมนตรีนายกรีธาโชติวิทธิพัฒน์และคณะผู้บริหารพร้อมกับคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการดังกล่าวนี้จะขยายลงไปสู่เด็กชุมชนและทุกคนที่เกี่ยวข้องในเทศบาลเพื่อที่จะลดอัตราการเจ็บการตายของจังหวัดภูเก็ตให้ไปสู่เป้าหมายในปี 2563 คือผู้เสียชีวิตลดต่ำลงกว่า 50 คนต่อปีครับ